อยากหายหนอ พอตัณหา ดับไปสติขึ้นมาแทนก็ปวดหนอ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 ต่อ นะครับ เรามักจะอ้างว่า กำหนดทนไม่ไหว ตั้งตั้งใจปฏิบัติแต่ทนไม่ไหว ทนไม่ไหวนี่กำหนดอะไรอยู่ ปวดหนอปวดหนอปวดหนอกำหนดที่ขาเนี่ยทนไม่ไหว กำหนดที่ขาทนไม่ไหวอะไรทนไม่ไหวโยม ตอบให้ถูกสิ ปวดหนอปวดหนอปวดหนอขามันทนไม่ไหว เอาทำไมเมื่อกี้โยมคลานมาหรือไง เห็นโยมเดินมาเนี่ยแสดงว่าขาเป็นไง ทนไหว ขาทนไหวก็โยมเดินมา ถ้าเกิดโยมคลานมาเออนั่นน่ะค่อยเชื่อว่าเออ ทนไม่ไหวแล้วเดิน เดินไม่ได้แล้วแต่นี่โยมเดินมาแสดงว่าขาทนไหว แต่สิ่งที่ทนไม่ไหวคืออะไร คือจิตและขณะที่ ทนไม่ไหวนั้นโยมกำหนดที่ไหน ปวดหนอปวดหนอปวดหนอที่ขา มันก็พังนะสิ จิตทนไม่ไหวก็ต้องกำหนดที่ จิต เราทนไม่ไหวแต่ยังกำหนดที่ขา พังทุกราย เปรียบกายอยากได้ไหมเวทนาอยากเวทนาเวทนาอยากอยากได้ไหมไม่ได้ จิตอยากหายให้กำหนดที่จิตว่าอยากหายหนออยากหายหนอจิตมีอาการเกิดดับอาการอยากหายจางไปดับไป พอจิตอยากหายดับไป ตัณหาดับไปอะไรเกิดขึ้นแทน สติเกิดขึ้นแทน แสดงว่าจิตตอนนั้น ตัณหาดับแล้วแต่สติแทน จึงเอาสตินั่นแหละครับไปกำหนดปวดหนอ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 ตามอาการ สักพักหนึ่ง กำลังสติอ่อน อยากหายขึ้นมาอีก ก็ต้องกลับมากำหนดใหม่ อยากหายหนอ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  พอตัณหา ดับไปสติขึ้นมาแทนก็ปวดหนอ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 ต่อ นะครับ เรามักจะอ้างว่า กำหนดทนไม่ไหว ตั้งตั้งใจปฏิบัติแต่ทนไม่ไหว ทนไม่ไหวนี่กำหนดอะไรอยู่ ปวดหนอปวดหนอปวดหนอกำหนดที่ขาเนี่ยทนไม่ไหว กำหนดที่ขาทนไม่ไหวอะไรทนไม่ไหวโยม ตอบให้ถูกสิ ปวดหนอปวดหนอปวดหนอขามันทนไม่ไหว เอาทำไมเมื่อกี้โยมคลานมาหรือไง เห็นโยมเดินมาเนี่ยแสดงว่าขาเป็นไง ทนไหว ขาทนไหวก็โยมเดินมา ถ้าเกิดโยมคลานมาเออนั่นนะค่อยเชื่อว่าเออ ทนไม่ไหวแล้วเดิน เดินไม่ได้แล้วแต่นี่โยมเดินมาแสดงว่าขาทนไหว แต่สิ่งที่ทนไม่ไหวคืออะไร คือจิตและขณะที่ ทนไม่ไหวนั้นโยมกำหนดที่ไหน ปวดหนอปวดหนอปวดหนอที่ขา มันก็พังนะสิ จิตทนไม่ไหวก็ต้องกำหนดที่ จิต เราทนไม่ไหวแต่ยังกำหนดที่ขา พังทุกราย เปรียบเหมือนกับอะไร ยิงเสือผิดที่อยู่ ยิงเสือผิดที่ ครับ เหมือนกับพรานที่เก่งมากนะ นายพรานนี่เก่งมาก ฟังข่าวล่ำลือกันว่าในป่านี่แหละมีเสือตัวใหญ่นะครับ พรานกี่คนกี่คนเข้าไปโดนเสือกัดตายหมดอะ แกก็บอกว่าแกนี่เก่งมาก เอาปืน ไรเฟิลไป แล้วเอากระสุนนัดเดียวพอ อย่างฉันเนี่ย ไม่ต้องเอาไปเยอะ นัดเดียวพอก็เข้าไปในไปในป่า ก็ส่งเสียงดังนะครับท้าทาย เสือเรียกไอ้เสือมานะ มาดวลกันหน่อยนะครับ แต่ไม่ใช่ไม่ใช่เสือคนนะเสือเสือที่กัดกัดคนนะ พอเสือเห็นนายพรานปุ๊บ เคยกินคนมาเยอะมันก็ย่ามใจ ก็วิ่งเข้ามาเลย นายพรานก็เล็งเลยครับ เราแม่นปืน ต้องเลือกเล็งที่เป้าเล็กๆหน่อย เพราะว่าเป้าใหญ่ๆเนี่ยใครๆก็ยิงได้ ยิงหัวนี่เป้ามันใหญ่ฝีมืออย่างเราเอาเล็กๆก็แล้วกันยังไงก็เสือเหมือนกันเพราะลายเหมือนกัน ยิงเปรี้ยงหางกระจุย ใครตาย <laughs> โยมใครตาย ยิงเสือมันต้องยิงให้มันถูกจุดใช่ไหม นี่ก็เหมือนกันไปยิงที่หางปวดหนอปวดหนอปวดหนอ ทนไม่ไหวที่ใจก็ต้องกำหนดที่ใจ และจนกว่าใจจะคลายจะเบาสบายก็หมดปวดหนอปวดหนอปวดหนอต่อ นะครับ และอาการการกำหนดปวดเนี่ยครับ ให้โยมเลือกนะ นั่งไปแล้วปีติสุขเย็นสบาย กับนั่งปวด เดี๋ยวปวดตรงนั้นเดี๋ยวปวดตรงนี้ สองอย่างนี้ โยมจะเลือกกำหนดอย่างไหน อยากได้ อยากได้อย่างไหน นั่งไปแล้วสบาย พอกำหนดปุ๊บอาการสบายจะลดลง เพราะการกำหนดคือเอาสติปัญญาเข้าไปตัดสภาวะ อาการสบายจะลดลง พอลดลงแล้วเป็นยังไง กำหนดแล้วอาการสุขสบายมันลดฉะนั้นอย่ากำหนดเลยนั่งดูเฉยๆดีกว่า อ่านะ นั่งดูเฉยๆ พอนั่งดูดูเฉยๆจิตรู้ที่เกิดดับแต่ละขณะไม่ ไม่เห็น ไม่เห็นอาการดับของจิตรู้แต่ละขณะที่เข้าไปรู้แต่ละขณะ สบายหนอสบายหนอสบายหนอไม่เห็น พอไม่เห็นปุ๊บก็เป็นการเสพปีติสุข เข้าอะไรเข้าสมาธิเข้าฌาน ตกลงจะได้เจริญวิปัสสนาไหม ปิดทางเลยครับ นั่งปีติสุขสุขสบาย นั่งไปนั่งไปปล่อยแช่ แล้วมันเหมือนหลับ แต่แต่ไม่ง่วงนะเหมือนหลับ พอตื่นขึ้นมาอ้าวชั่วโมงแล้ว หลายคนเข้า เข้าใจว่าฉันนั่งได้ ฉันทำได้หนึ่งหนึ่งชั่วโมงนั่งได้สองชั่วโมงนั่งได้ คุณไม่ได้แบบนั้นไม่ถือว่านั่งได้นะครับถือว่าได้นั่ง แต่ไม่ถือว่านั่งได้ เพราะอะไรเพราะคุณไม่ได้สติปัญญาเลยคุณได้แต่ สมาธิ แต่สติปัญญาคุณไม่ได้ เป็นการนั่งแบบไหน แบบอุทกะดาบสอาลาละดาบส ทีนี้นั่งแล้วเจ็บปวดไปหมด จะเอาเวลาไหน ไปนิ่งไปเงียบเลยโยม <laughs> มันต้องรู้รู้รู้ใช่ไหมปวดหนอรู้ตรงนั้นปวดหนอรู้ตรงนี้เจ็บหนอรู้ รู้ตรงนั้นแสดงว่าเป็นไง รู้ตลอดเลย รู้ตลอดเลยพุทโธแปลว่าอะไร ผู้รู้แสดงว่ายิ่งปวดแสดงว่ายิ่งให้รู้ยิ่งให้รู้ไม่มีทางจะหลับหลับไม่ลงเลยโยมนะ หลับไม่ลงปวดมากเจ็บมากปวดหนอปวดหนอปวดหนอพอจิตทุกข์ก็ทุกข์หนอทุกข์หนอทุกข์หนอพอจิตสบายก็ปวดหนอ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  แบบไหนใกล้มรรคผลนิพพานใกล้ความพ้นทุกข์มากกว่ากัน และคำว่าพ้นทุกข์นี่ก่อนจะพ้นทุกข์ต้องถึงอะไรก่อน เออ ฉะนั้นโยมจะไปทางไหนเนี่ย นะ ดังที่พูดกล่าวมานี้หมายความว่ายิ่งเจอทุกข์ยิ่งเจอทาง ยิ่งเจอทาง ยิ่งทุกข์น้อยยิ่งออกนอกทาง โยมเข้าใจนะ ฉะนั้นต่อไป นั่งแล้วทุกข์แล้วเจ็บแล้วปวดอืม ชัดดีจังเลยสาธุสาธุนะ แต่ถ้าเกิดนั่งแล้วสบายโอ้ไม่ได้สบายเนี่ยมันชักจะหลงแล้ว ต้องสบายหนอสบายหนอนั่งหนอถูกหนอสบายหนอนั่งถูกหนอสบายหนอจี้ลงไปเอาเอาเอาให้ดับเอาให้ดับ และไม่ใช่แค่อาตมาพูดนะครับ เรื่องนี้มีปรากฏในคัมภีร์อรรถกถานะ จะเล่าให้ฟังวันหลังก็แล้วกัน แต่เหตุการณ์มีมีอยู่ว่า พระท่านหนึ่งนะครับเป็นเศรษฐีมาบวช แกฝึกสมาธิ สิบกว่าปี ไม่บรรลุธรรม พี่สะใภ้จ้างโจรมาฆ่าแก กลัวแกจะสึก ก็ฆ่าซะเลย โจรมาถึงจะฆ่าแกก็ขอขอเวลาคืนหนึ่ง โจรไม่เชื่อ เดี๋ยว เดี๋ยวจะหนี รู้ไหมครับว่า ท่านทำยังไง เอาก้อนหินครับมาทุบขา ให้เละหมดเลย โจรตกใจโอ้แสดงว่า ท่านไม่หนีจริงๆคืนนั้นนั่งสมาธิไม่ได้ แต่อารมณ์ปรากฏชัดเจนคืออะไร เจ็บปวดครับ เจ็บหนอปวดหนอทั้งคืนรุ่งเช้า บรรลุอรหันต์ ปฏิบัติสมาธิเข้าฌานสมาธิสิบปีไม่บรรลุครับ คืนเดียว เอาใครต้องการคืนเดียวบ้าง พอมีหินอยู่บ้างนะข้างนอกเห็นเห็นเป็นกองกองอยู่ <laughs> นะเราเอาตั้งเจ็ดคืนกันแล้วกันนะ นั่งปวดหนอกันแบบนี้แหละอย่าให้ถึงคืนเดียวเลยนะเร็วเร็วไป นะ นั่นนะครับเป็นแนวแนวทางการปฏิบัติ ก่อนที่จะปฏิบัติต่อไปก็ตอบปัญหาสักเล็กน้อยก่อน เพื่อจะแก้ข้อสงสัยของหลายหลายท่านนะครับ อยากถามว่า นั่งสมาธิหนึ่งชั่วโมงนั่งได้ แต่เป็นหลับสักสี่สิบห้า ตรงกับที่ตอบเมื่อกี้เลย นะ <laughs> อย่างนี้ถือเป็นการนั่งสมาธิหรือเปล่า อย่างนี้เขาเรียกว่าไม่ได้นั่งสมาธินั่งสมาธิน่ะถูก แบบนี้เป็นการนั่งสมาธิถูก แต่ไม่ได้นั่ง วิปัสสนา <laughs> นะ ที่พูดน่ะถูกนะครับเป็นการนั่งนั่งสมาธิใช่ แต่ไม่ใช่นั่งวิปัสสนานะครับ ถ้าเป็นวิวิปัสสนานะ โยมต้องรู้ว่าตอนที่เข้าเงียบนะ เข้าตอนไหน เข้าตอนพองยุบมันไม่ค่อยชัดใช่ไหม วิธีการก็คือ ดึงจิตมาอยู่กับรูปนั่งเลยครับ ถ้ารู้สึกว่าค่อยๆเคลิ้มค่อยๆเคลิ้มค่อยๆนิ่งเนี่ย ปล่อยพองยุบไปนั่งหนอถูกหนอตรงที่มือ ดูให้ชัดนั่งหนอถูกหนอก้นกบข้างขวา นั่งหนอถูกหนอก้นกบข้างซ้ายและถ้ามีอาการง่วงซึมนะนั่งหนอถูกหนอง่วงหนอซึมหนอ นั่งหนอถูกหนอง่วงหนอซึมหนอนั่งหนอถูกหนอง่วงหนอซึมหนอดูอาการ สักพักหนึ่งมันก็จะหายไปนะครับ และถ้าหากมีอาการเจ็บปวดเมื่อยจี้เลย คนที่นั่งสมาธิได้นะครับ เขาสามารถข่มอาการเจ็บปวดเมื่อยได้ ไม่ได้หมายความว่าจะไม่มีปวดเมื่อยนะมี แต่พอสมาธิมากสมาธิมาก ไม่สนใจเจ็บปวดเมื่อยสักพักหนึ่งอาการเจ็บปวดจะหายไป แต่แต่ไม่ได้หายจริงนะ ถูกสมาธิข่มเอาไว้ นะครับ และคนที่สมาธิมากเนี่ย สมาธิมากจิตจะชัด คนสมาธิน้อย เปรียบเหมือน แว่นขยายนะครับแว่นขยาย ถ้าสมาธิน้อยแว่นขยายกำลังอ่อน สมาธิมากแว่นขยายกำลังมาก ปวดนิดเดียว เอาแว่นขยายสิบเท่า ไปส่องดู ก็ปวดเป็นสิบเท่า แต่คนสมาธิมากแว่นขยายเป็นร้อยเท่าครับ ฉะนั้นคนมีสมาธิมากเนี่ยจะปฏิบัติช่วงแรกลำบาก ลำบากเพราะอะไร เพราะกำลังจิตที่ขยายมันมากเกิน ปวดนิดเดียวกลายเป็น ปวดมโหฬารเลยครับ หลายๆคนจึงหนีเข้าสมาธิจนไม่มีโอกาสได้ปฏิบัติวิปัสสนาสักที นะ ทีนี้ตัวช่วยคืออะไร ตัวช่วยคือเดินจงกรมให้มาก นะครับให้เดินจงกรมมากกว่านั่งสิบห้านาที นะครับเช่นว่านั่งสี่สิบก็เดินสักชั่วโมง ถ้านั่งหนึ่งชั่วโมงก็ต้องเดิน หนึ่งชั่วโมงสิบห้า และการเดินนั้นให้เพิ่มจิตหมดเลยนะ อยากย่างเนาะย่างเนาะอยากยกเนาะยกเนาะอยากเหยียบเนาะเหยียบเนาะอยากยกเนาะยกเนาะอยากย่างเนาะย่างเนาะอยากเหยียบเนาะเหยียบเนาะดูจิตเพราะสมาธิเกิดกับจิตให้รู้เท่าทันจิต และ ให้เพิ่มสติรู้จิตหมดเลยอยากลุกหนอก่อนลุกอยากนั่งหนออยากจับอยากเปิดก่อนจะเปิดประตูเนี่ยอยากเปิดหนอ ผิดนะ ต้องที่มืองี้อยากเปิดหนอก็ไปหนอไปหนอจับหนอเปิดหนอนะ ไม่ใช่ว่าอยากเปิดหนอนะมันอยากตั้งนานแล้ว มืออย่างนี้เห็นหนออยากเปิดหนอแล้วก็ไปหนอไปหนอจับหนอบิดหนอนี่นะ นะครับ ก็จะช่วยให้มีสติมากขึ้น นะครับ พอพูดตรงนี้แล้วมันก็มีเรื่องอีกนะ หลายท่าน บอกว่าการปฏิบัติเพื่อจะบรรลุธรรมมันต้องมีสมาธิสูงสูงมีฌานลึกๆจึงจะบรรลุธรรมได้ ขอถามโยม สมัยพระพุทธเจ้า นั่งฟังเทศน์เข้าฌานอะไรอยู่ครับ จึงบรรลุโสดาบัน นะ สมัยพระพุทธเจ้านั่งฟังเทศน์บรรลุโสดาบันเป็นหมื่นเป็นแสน ขณะฟังนั่งฟังเทศน์เข้าฌานอะไรอยู่ ถ้าเข้าฌานมันไม่ได้ยินเสียง แสดงว่าตอนนั้นเข้า เข้าฌานอยู่ไหม ไม่ครับ ปกติแต่มีอะไรอยู่มีสติอยู่ ฉะนั้นการบรรลุโสดาบัน มุ่งหมายอยู่ที่สติ แต่ถ้าอนาคามีกับกับอรหันต์อันนี้ใช่ ต้องสมาธิสูงนะครับจึงจะบรรลุได้แต่โสดาบันนี่ สติอย่างเดียวเลยครับ สติอย่างเดียว หากคุณจะค้านว่า บรรลุธรรมมันต้องได้ฌานต้องได้สมาบัติขั้นสูง ก็นึกภาพดูสิที่นั่งฟังเทศน์แล้วบรรลุธรรมนะ ถ้าเข้าฌานอยู่ก็ไม่ได้ยินเสียงอะไรแต่นี่แสดงว่ามีสติฟัง ใช้ใช้ใช้สตินะครับ ต่อไปที่บอกว่าจิตสุดท้ายถ้าคิดดีไปสวรรค์ จิตสุดท้ายไม่มีความคิดนะครับ ตอนนั้นคิดอะไรไม่ออกครับมีแต่อะไร ความรู้สึก แต่ไม่มีความคิด ตอนนั้นนะมัน มัน สมองอะไรนี่ก็เบลอหมดแล้วล่ะครับมีแต่ความรู้สึก ถ้าอย่างนั้นคนทำชั่ว ถ้าหากอะไรคิดดีๆก็ไปสวรรค์ได้ ทำนองนั้นนะ มันไม่ได้มันไม่มันไม่ได้เพราะไม่ได้เพราะเพราะเพราะคิดนะครับ คนไทยหลายๆท่านนะที่อาตมาเคยไปสวดที่บ้านโยมนะครับ คนเฒ่าคนแก่ชักจะหลงหลงแล้วเห็นว่าแกกำลังจะไปแล้วเงี้ยนะครับ หลายคนก็เลยนิมนต์พระไปสวด แล้วลูกลูก ลูกหลานก็ไปกระซิบข้างๆหูยายพุทโธพุทโธพุทโธนะ รู้ไหมครับว่ายาย ท่านได้ยินอะไร พอท่านหลับตาท่านก็เห็นกบเห็นเขียดที่ท่านเคยเคยสับเคยเชือด ท่านก็ท่องว่าสับมันสับมันสับมัน คือตอนนั้นนะคิดไม่ออกครับรู้สึกตามที่ ภาพปรากฏ ภาพนิมิตปรากฏแล้วก็ว่าไปตามนั้นต่อให้เอาพระมาสวดก็ช่วยไม่ได้ เพราะสิ่งนี้มันต้องมาจากความรู้สึกที่คุณสะสมฝึกฝน มา ไม่ใช่ไปนึกเอา นะ ฉะนั้นนึกเอาไม่ได้นะครับ